จุดเทียนเล่มน้อย แล้วนำมาร้อยรวมกัน ประคองให้มัน ล้อมรวมกันให้เป็นดวงใหญ่ สยบพวกมารเผาพลานพี่เปรตจันไร ไล่มันออกไปจากประเทศไทยของเราเสียที พ่อแม่พี่น้อง ขอจงมาคล้องดวงใจ จับมือกันไว้ สู้ไปให้มันเต็มที่ ประเทศของเรา เราห่วงดังดวงชีวิต หากใครย่ำยี พร้อมพี่ถึงตายไม่หวั่น จะขอเป็นยามรักษาแผ่นดิน ขอเอาชีวิน พิทักษ์ราชัน ขอเอาพระธรรมนำหน้าเข้าป่าประจัน ตาต่อตา ฟันต่อฟันให้มันรู้ไป จากเทียนเล่มน้อย ที่นำมาร้อยรวมกัน ประคองให้มันล้อมรวมกันให้เป็นดวงใหญ่ ขับไล่พวกมารเผาพลานที่เปรตจันไร ไล่มันออกไปเอาประเทศไทยของเราคืนมา จะขอเป็นยามรักษาแผ่นดิน ขอเอาชีวิน พิทักษ์ราชัน ขอเอาพระธรรม นำหน้าเข้าป่าประจัน ตาต่อตา ฟันต่อฟันให้มันรู้ไป จากเทียนเล่มน้อย ที่นำมาร้อยรวมกัน ผูกใจประสานล้อมรวมกันจนเป็นดวงใหญ่ ขับไล่พวกมารเผาพลานพี่เปรตจันไร ไล่มันออกไปเอาประเทศไทยของเราคืนมา ไล่มันออกไปเอาประเทศไทยของเราคืนมา ไล่มันออกไป เอาประเทศไทยของเราคืนมา
ในวันนี้ ข้าพเจ้าอยากจะกล่าวว่า ข้าพเจ้ามาพูดกับท่าน ด้วยน้ำตา แต่น้ำตาของข้าพเจ้าเป็นน้ำตาของลูกผู้ชาย ของเลือด ของความข้างแค้น และการผูกใจเจ็บไปชั่วชีวิต ทั้งชาตินี้และชาติหน้า พี่น้องชาวไทยที่รัก ในวันหนึ่งข้างหน้า เรา จะต้องเอาปราสาทพระวิหาร กลับคืนมาเป็นของชาติไทย ให้จงได้ สวัสดี
เขาพระวิหารโบราณวัตถุของไทยเคยครองอธิปไตยเพราะเป็นของไทยมาตั้งนมนาน ถึงใครโกงไป คงครองไว้ได้ไม่นานวิญญาณเขาพระวิหารของเราโบราณคงอยู่กับไทย มันน่าเจ็บใจร้าวรานเขาพระวิหารของเรา ด้วยเป็นของไทยครั้งเก่าถูกโจรปล้นเอาไปได้ทั้งเด็กเล็กแดงก็รู้เป็นเขาคู่เมืองไทยมา บันไดขึ้นเขาก็หันหน้าสร้างทางขึ้นมาทางไทยถูกเจ้าคนโกงขี้ตู่ร้องกูว่าเป็นของเขา ใช้เหลี่ยมเล่ห์กลโกงเรา มันเจ็บเข้าในหัวใจ ถ้าหากว่าเป็นของเจ้า จะต้องขึ้นเขาทั้งหน้าผาเจ้าไม่อายชาวประชา ดูหรือไม่น่าเป็นไม่ได้ใช้อุปเทเล่ห์กล เป็นโจรเบอร์หนึ่งของโลกมีนโยบายสกปรก ฟ้องกล่าวศาลโลกแก้ไข ชาวไทยเราแสนจะช้ำ ศาลโลกอธรรมไม่เที่ยงพิจารณารำเอียง ไม่ฟังเสียงข้างคนไทย เรายอมแพ้เพราะถือเป็นพระหลีกทางชนะให้มารไม่ช้าหรอกธรรมจะพลานไม่นานหรอกเจ้าจะบรรลัย เจ้าอย่าโอ้อวดพยองลำพองว่าเจ้าชนะ สักวันหนึ่งเถิดธรรมะ ย่อมต้องชนะอธรรมได้ เราเก็บความช้ำเชยอยู่ ไม่อยากร้องกูต่อกรถึงเลือดภายในเราจะร้อนสู้เอาทำพรคมใจ อย่าอวดสำแดงแผลงฤทธิ์แรงน้อยเพียงนิดอย่ายวน เจ้าเป็นผู้นำเรรวน ชักชวนเขมรแตกไทยเมืองไทยเป็นเมืองแห่งบุญ ควรนึกถึงคุณสังวรเมื่อคราวที่เจ้าเดือดร้อนเคยมาพักผ่อนหนีภัย เจ้าลืมบุญคุณคุ้มครองลืมเมืองพี่น้องที่ใจดีกลับคิดจะมาย่ำยี ไงเป็นเช่นนี้ไปได้เจ้าสร้างแผลใจให้เรา ยังเฝ้าก่อกวนกล่าวหาวันนี้เรารั่งน้ำตา วันหน้าเถิดเจ้าจะร้องไห้ เราไม่รุกแต่เตรียมรับถ้าใครขยับ ตาย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เมื่อตะกี้นี้เพลงเขาพระวิหารของสุรพลสมบัติเจริญ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 16 กรกฎาคมพุทธศักราช 2553 วันนี้เป็นวันพิเศษของรายการ เมืองไทยรายสัปดาห์ เป็นวันที่ ผม มาออกรายการแต่เพียงผู้เดียว ที่มาออกรายการแต่เพียงผู้เดียววันนี้ก็เพราะว่า วันนี้มีเรื่องราวที่สำคัญมากๆ ตั้งแต่ผมออกรายการเมืองไทยรายสัปดาห์มา ตั้งแต่ปี 2546 47 มาเรื่อยๆจนกระทั่งเปลี่ยนไปเป็น ยามเฝ้าแผ่นดินและก็กลับมาเป็น เมืองไทยรายสัปดาห์ครั้งหนึ่ง ไม่มีครั้งไหน ที่ผมมีความรู้สึกที่ ขัดข้องใจ โกรธเคือง เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น มูลเหตุของเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นที่ผมจะพูดในวันนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้น มันเป็นเรื่องที่ผมนึกไม่ถึงและถ้าผมพูดต่อไปอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังแล้ว ท่านผู้ชมก็คงจะนึกไม่ถึงเหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไง ท่านผู้ชมครับ วันนี้เรา มาฟังผมพูด และผมก็มาพูดในฐานะผมเป็นคนไทยคนหนึ่ง ที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์